สวัสดีมากครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Live@G ฮะ รายการสดของคนรักดนตรีนั่นเองครับ ในวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้นะฮะ กับผมวีเจโตโต้มาฉายเดี่ยวแต่วันนี้ผมไม่ได้โด้คนเดียวครับนี่มีคนมาแจมกับผมด้วย 2 คนนะฮะ ซึ่งถ้ากล้องแพนไปด้านนู้นเนี่ย เราเคยเห็นช้างวาดรูปได้ ช้างเตะฟุตบอลได้ ปีนี้ปี 2012 ครับ ช้างตีกลองได้วีเจเซเลบของเราครับ พี่ป๊อบ ปองกูลไอ้ด้านนี้เฮียด้านนี้
ฮะ
เดี๋ยวก่อนด้านนี้เดี๋ยวเพิ่งกลับเพนเย็นด้านนี้ครับผมพี่ป๊อปสวัสดีครับ
อ่า สวัส
สวัสดีครับโอ้ไม่เจอกันนานนะคิดถึงจริงๆเลยครับ
ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมโตโน่ฮะ
พี่ป๊อปครับผม
คุณสามารถ SMS มาได้ที่
กล้องโน้นฮะ
เรื่องของผมอะ
อ๋อโทษ
4242666 นะฮะหรือว่าถ้าคุณว่างจะโทรศัพท์มาก็ได้นะครับ 026658288 ถึง
ทำไมครับผม
9 นะครับ
ถ้าไม่ว่าง
หรือถ้า ไม่ว่างก็เรื่องของคุณครับ หรือถ้าคุณกำลังเล่นอยู่หน้าคอมนะครับ www.facebook.com/gmmmusic หรือ www.gmmmusic.com live นี่คุณดูสดตรงนี้ได้นะครับนะ
ครับ ดูสดผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้เลย
ใช่ถ้าช่องทางติดต่อเยอะขนาดนี้ไปเป็น กระทรวง ICT ไหมฮะ
ครับ โมโหทำไมครับเนี่ย
ช่องมันเยอะมันจะติดต่ออะไรกันนักหนา
อ้าวก็ เรียกว่าเปิดครบนะฮะทุกช่องทางให้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกันรายการเราคนชมเยอะ
ครับ แล้วคนด่าครับ
เยอะกว่า เอาตรงนี้ดีกว่าเบาๆ
ครับโอเคครับ
นะฮะเมื่อกี้กล้องตัดแคบที่พี่ป๊อปคนเดียวนี่แม่งอย่างกับรายการคนค้นคนกันเลยทีเดียว คืนนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมครับ
ฮะ
ว่าปกติเนี่ยเห็นผมโตโต้กับพี่ป๊อปเคยทำด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าจะเละเทะเลอะเทอะ
ครับ แต่วันนี้ไม่
วันนี้เราไม่ตลก
วันนี้ไม่มีสาระนะครับ
ใช่
โอ้ผมชอบไอ้คนที่รับนี่แหละ
อยากฟังพี่ป๊อปร้องสดๆก่อนเข้าเพลงครับไม่มีใครยังไงก็มีเธอสักหนึ่งชุดครับพี่ป๊อปครับ
มาเลยครับคุณซันโตสครับ
5
ไม่มีใครยังไงก็มีเธอ
โย
สิ่งที่แน่นอนในความไม่แน่นอน ที่ฉันได้เจอ ไม่มีใครยังไงก็มีเธอ สิ่งที่แน่ใจในความไม่แน่นอน คือรักแท้จริง จากใจของเธอ
เป็นไรครับพี่ป๊อปเป็นไร
เศร้า
จริงเหรอฮะ
พี่เศร้า
ใครมีผ้าขาวม้ามาช่วยซับน้ำตาให้ป๊อปด้วย
หายละ หายละ
ครับโอ้โหเปลี่ยนลมง่าย
คือสีของรองเท้า
ที่เมื่อกี้บอกว่าเกโต
เกโต
เกโตเนี่ยก็คือชื่อรองเท้าเนี่ยเรียกได้2อย่างอย่างแรกคือ ถ้าที่ต้องถูกต้องนะคือเกตะแต่ว่าถ้าคนญี่ปุ่นทางใต้เนี่ยเขาก็จะเรียกเพี้ยนเป็นเกโด
เกโด
เกโด
เยโด
เกโดที่เกโดไรเรานี่ถ้าคนใต้ญี่ปุ่นเขาจะพูดประมาณนี้
ก็จะไปพูดอย่างนี้แต่ถามว่าเกียตะเนี่ยสีอะไร
สีอะไรครับ
สีเหลือง
โอ้ นี่เป็นข้อมูลเชิงลึกที่ใครหลายคนไม่รู้วันนี้เราเอาสาระมาฝากกัน
เป็นเชิงลึกที่คนทางบ้านตอนนี้คนที่รู้อาจจะดีใจแล้วก็มีหลายคนที่ รู้ไปทำไมวะ
เป็นเรียกว่าให้อะไรกับชีวิตเขาดีกว่าในการดูแล้วแบบเพิ่มมิติในการชมมิว
แต่ผมจะบอกว่าหลายๆคนมองข้าม
อะไรบ้าง
มองข้ามยังไงเกียร์ตะสีเหลืองนะแล้วก็นางเอกเนี่ยเป็นโรคอะไรเนี่ยก็ไม่มีใครรู้
ไอ้ที่ฉีดฟืดเข้าไปเมื่อกี้
ฉีดฟืดเข้าไปนี่
เขาเป็นลำมะนาดเนี่ยเป็นแผล
เป็นลำมะนาด
เป็นแผลในปาก
แล้วก็เป็นร้อนในอยู่ด้วย
แล้วก็กินน้ำน้อยไงนอน
พอกินเสร็จร้อนในแตกตาย
อุ้ย นี่เป็นข้อมูลเชิงลึกที่ไม่มีใครรู้มาก่อน
ใช่
เป็นโรคที่อันตรายมากจริง
เล่า
ที่พี่ป๊อปร้องไห้เมื่อสักครู่นี้เพราะว่าพี่ป๊อปทราบความจริงตรงนี้
ครับ
ว่านางเอกที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือร้อนในแตก
ใช่
แล้วเชื้อก็ฉีดเข้าข้างใน
ฉีดเข้าลำมะนาดอ่ะ
โอ้โหแรงว่ะ
ใช่
เป็นข้อมูลเชิงลึกเรื่องมาฝากกันเดี๋ยวเรามีเรื่อยๆวันนี้นะฮะตลอด2ชั่วโมงครับคุณผู้ชมเนี่ยมีปากกาเตรียมจดได้เลยเป็นความรู้ที่ดีมากๆแล้วก็ไม่แน่สอบ GAT PAT ปีนี้นะฮะหรือว่า admission เนี่ยอาจจะเอาไปออกข้อสอบกันได้เลยเดียว
ใช่ครับ
เกโดคนใต้เรียกเกโด
คนบ้าอื่นเรียกเกียร์ตะ
เกียร์ตะ
และถามว่าเกียร์ตะใน MV แล้วแต่หัวใจเธอสีอะไร
สีเหลือง
กาไปเลยถ้าอาจารย์ออกข้อสอบ GAT PAT สีเหลือง
แล้วก็อีกข้อหนึ่งข้อ2นะอาจารย์ออกแน่นอน
ครับ
ว่าคนใต้ที่ญี่ปุ่นเรียกเกตะว่าอะไร
เกียโต
ข้อ3ครับเกียโดเกียโด เกียโตบ้านนี้เกียโตครับผม
มีอารมณ์ทำอะไรเตะบอลกาด้วย
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยน้องมา
เฮ้ยนี่มาร์คนี่
น้องมาร์ค
โอ้โห
เชิญลูกนั่ง
นั่งเลยครับน้องมาร์คนั่งเลยครับตรงนี้เลยครับ โหตัวเล็กนิดเดียวเอง
ตัวเล็กนิดเดียวเองแล้วนั่งข้างพี่ด้วย
ครับผม โอ้โห
ผมได้ดูในจอดิ
ครับผมน้องมาร์คตอนนี้เหมือนเหาฉลามมากเลย
เฮ้ยน้องเด็กน่ารักนี่เล่นกีตาร์เก่งมาก
โอ้เขาเคยเป็นเจ้าของผลงาน ขี้เกียจมองฟ้าไงเพลงอ่ะ
ใช่ไหม
เนี่ยแหละฮะ
วันนี้มาทำอะไรลูก
วันนี้ก็น้องมาร์คก็เอาเพลงใหม่มาฝากนะครับก็เป็นเพลง New Single ชื่อเพลงว่าฝนตกที่หน้าเธอครับ
น้องมาร์คร้องได้ป่ะร้องโชว์คุณผู้ชมหน่อยได้ไหม
ยังไงสักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
ครับ
ยืน
ดูสิพอฝนตกกี่ครั้งยังหยุดได้ทุกทีขึ้นมาตกแรงอย่างเมื่อกี้ยังหยุดตกได้เลย ตกมานานแล้วนะหยุดตกได้แล้วฝนบนหน้าของเธออยากให้รู้ไว้นะเป็นห่วงรู้ไหมฉันอยากเห็นเธอ โว้โว้ ยิ้มได้เหมือนเดิมอีก
โอ้โห
เย้
น่ารักอ่ะนะฮะ
ร้องดีมาก
แล้วร่มนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของเพลงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ฝนตกที่หน้าเธอไงฮะ
ใช่ครับ
อ๋อก็เราก็จะเป็นคนเข้าไปปลอบใจกลางร่มไม่ให้เธอเสียใจนะเป็นสัญลักษณ์ว่างั้นนะว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
โหเก่งมากเลยเดียวพี่ถามหน่อยได้ไหมน้องมาร์คอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
9 ขวบครับ
9 ขวบเองพี่ป๊อป 9 ขวบทำอะไรอยู่ฮะตอนนั้น
โอ้ย9 ขวบ โอ้ โหพี่ยังกินไข่พะโล้อยู่เลย
โอ้โหดูดิยังเดินน้ำลายไหล
เฮ้ย
จิ้มขี้หมาเล่นอยู่เลย mark มีแฟนยังฮะ
นี่
ครับ มีครับ
ไง
เฮ้ยมีด้วยเหรอโหเท่ว่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
มี10ตัว
มี10 ตัวเลยเหรอ
ครับ
ทำไมเรียกแฟนเป็นตัว
ว่าแฟนมันคือพัดลมครับ
อ๋อ
mark เป็นงานแล้วอะ
ครับผม
mark เป็นงานแล้วอะ
มาแป๊บเดียวรู้ของแล้ว
รู้เลยอะ
นะฮะตอนนี้รหัสดาวน์โหลดมาแล้ว
ถ้ารักมาร์คชอบมาร์คกดดอกจัน1230033แล้วกดโทรออกครับ
ครับผมโอ้โหเก่งมากเลยทีเดียว
เฮ้ย ข้างๆกันเลย
อะไรครับของพี่
ของพี่ดอกจัน1230032
อ๋ออย่ากดฉลับนะฮะคุณผู้ชมครับต้องไปที่ 33นะฮะ
เฮ้ยฉลับก็ได้ ฉลับก็ได้
ครับผม
อยากจะถามน้องมาร์คเกี่ยวกับการประชุมสภาครั้งล่าสุดนะครับว่า
ครับผมนี่ไง
ไม่ใช่
มายังเด็กอยู่
นี่มีคำถาม
ครับ
ตรงกับ SMS ของเรา นักร้องในตึกคนไหนเนี่ยที่น้องมาร์คคิดว่าเสียงดีที่สุด
พี่ป๊อปครับ
โอ
เฮ้ย
้
นี่ไง
ครับ
เด็กดีมาก
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เอากีตาร์ให้น้องมาร์คกลับบ้านไปสักตัวหนึ่งเอาเบสไปก็ได้
ให้ไปฟรีๆเลย มาร์คเล่นเบสได้ไหมฮะ
น้องมาร์ค
ได้ครับ
ครับครับพี่
เล่นได้ด้วย
อ่ะ
เก่งเกินแล้ว
ครับ
ศิลปินคนไหนที่คุณคิดว่าร้องเพลงเจ๋งที่สุดนี่มีคุณผู้ชมโทรเข้ามาแล้วด้วยอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับจ๋า
ครับ ครับ สวัสดีจ้าจ้า
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ คุณจ๋าอยู่จังหวัดอะไรฮะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อ้าวดีเลย
อ๋อแถวไหนฮะ
คะ
อยู่แถวไหนครับ
แถวรัชดาเนี่ยค่ะ
อ๋อตรงนี้เอง
โอ้รัชดานี่เอง
ใช่ค่ะ
โอ้ยไม่อยากไม่ต้องโทรเดินมาก็ได้
ครับ
อ๋ออยากเดินไปอยู่เหมือนกันนะคะ
หน่อยเดียว น่าแน่ห้าให้เจี๊ยบเจี๊ยบ
อ๋อ คุณจ๋าครับ
คะ
topic ของเราในวันนี้ฮะคุณจ๋าคิดว่านักร้องคนไหนเนี่ยที่เสียงเพราะที่สุดในชีวิตนะฮะคุณจ๋าที่เคยฟังมา
อืมนักร้องที่นั่งข้างๆพี่โก้อะค่ะ
นะ
โอ
คุณจ๋ารสนิยม
้
คะ
เนี่ยดีมาก
ใช่ค่ะดีมากค่ะเสียงดีมากค่ะติดอยู่อย่างเดียวค่ะพี่จ๊อบ
รสนิยมเนี่ย
อะไรฮะ
ตัวพี่ป๊อปใหญ่ไปนิดนึง
อ๋อ
จ๋าฟังเสียงก็ได้ไม่ต้องมาเป็นแฟนพี่
อ๋อใช่ค่ะเสียงหูนุ่มมากเลยค่ะ
อันนี้
ครับผม
ตัวนุ่มกว่าเสียงอีก
โอ้
ต้องอย่างนี้ต้องลองดูแล้วค่ะ
ลองอะไรครับลองอะไรกันครับ
ลองสัมผัสตัวนุ่ม
อ๋อนี่จ๋า
อ๋อ ผมว่า พี่ป๊อปเนี่ยเขามีความนิ่มในผิวของเขาอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ไม่ต้องถึงกับใช้มือสัมผัสก็ได้เอาไม้เขี่ยเอาแตะเอาเนี่ยแรงส่งจากไม้ถึงนิ้วแน่นอน
ๆหรอคะ จะดีเหรอคะจะดีเหรอคะ
คนไม่ใช่คลี่
ครับผม
รับชมช่อง GMM Music ได้แล้ววันนี้ที่กล่องทีวีดาวเทียม GMMZ ช่อง 33 จานดาวเทียมระบบ C band จาน Big 4ช่อง 49 จานไดนาแซช่อง 54 PSI ช่อง 171 แอปพลิเคชัน GMM Channel เจริญเคเบิลทีวีช่อง 76 และเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือสอบถามเคเบิลโอเปอเรเตอร์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณ